สวัสดีสบายดีพ่อแม่พี่น้องเนาะ กลับเข้าสู่ช่องแพรวา สาวลาวคือเก่าเนาะทุกคน ก็ต้องกราบสวัสดีพ่อแม่พี่น้องที่อยู่ฝั่งลาวหรือว่าฝั่งไทยหรือว่าทางอเมริกาเนาะ ก็ต้องขอขอบคุณหลายๆที่ยังเข้ามาติดตามและก็ให้กำลังใจช่องแพรวา สาวลาวเนาะท่านผู้ชม มื้อนี้สาวแพรสิมาอัดคลิปก็จะมาดุดนาเนาะ ก็เจ้าก็มาดุดนาในนาสาวแพรนี่แหละ เพราะว่าอีพ่อเราดุดให้เป็นไร่เดียว ได้สิพาทุกคนไปเบิ่งเนาะว่าค่าดุดนาเท่าใดหรือว่าใหญ่ส่ำใด ไปตามไปเบิ่งไปชมนำกัน ก่อนสิไปเบิ่งก็อย่าลืมกดไลค์กดแชร์กดติดตามให้กับช่องแพรวา สาวลาวนำแหน่เด้อ เพื่อสิได้มีกำลังใจให้คลิปต่อไปเนาะ เพราะว่าสาวแพรก็สิพยายามเอาคลิปมาลงนะทุกคน ไปเดี๋ยวสิพาทุกคนมาลงไปเบิ่งเนาะ ตอนนี้เราก็อยู่ไร่อยู่นาอีกเช่นเคยนะทุกคน เมื่อวานนี้ก็อยู่นา มื้อนี้ก็อยู่นา เพราะว่าบ่จักแนวสิไปไส <laughs> ก็เลยมาอยู่นา มื้อนี้สาวแพรก็ไปเลี้ยงงัวเนาะ ไปเห็นดอกเห็ดปวกเห็นอยู่ประมาณห้าหกดอกนี่แหละ ก็บ่หลายเพราะว่าเห็ดปวกหาก็ออกเนาะทุกคน เดี๋ยวทุกคนเดี๋ยวสิพามาเบิ่งรถดุดเนาะ ไป รถดุดนี่ก็ดุดบ่ใหญ่ดอก ก็รถดุดธรรมดา ก็มี เอฟ ซี ถามเข้ามาหลายคนเนาะว่าสาวแพรบ่อยากลงไปกรุงเทพอีกบ่เนาะ สาวแพรก็อยากลงแต่ว่ายังบ่ได้โอกาสลง ก็ถ้าเบิ่งด่านเปิดเนาะ เราจั่งสิลง ลงไปแบบว่าถูกต้องเนาะ คันลงไปแบบว่าบ่ถูกต้องเราก็ย้านแบบเป็นแบบผิดกฎหมายซี้นะ ไป เดี๋ยวสิเดี๋ยวสิอันนี้เนาะทุกคน นี่ อันนี้ก็เป็นเพิ่นมาดุดนาเนาะ ดุดในนานี่แหละ อีพ่อเราให้มาดุดเนาะ ให้ดุดให้มันแล้วนะ เพราะว่านาตรงนี้เป็นนามูลหั้นนะ พอนามูลแล้วก็เจ้าก็แบ่งกัน เพิ่นก็เลยดุดให้เป็นไร่เดียวไปโลด ถ้าพ่อเพิ่นมีลูกสามคนเนาะ เพิ่นก็สิดุดให้เป็นไร่ใหญ่ แบ่งผู้ละสามไร่เป็นไร่ใหญ่เลยเนาะ ผู้ละไร่ผู้ละไร่โลด เพราะว่ามีลูกสามคน เดี๋ยวสิให้ทุกคนเบิ่ง ราคาจ้างดุดก็อยู่ที่สองล้านสี่เนาะทุกคน ล้านหนึ่งก็สามพันกว่าบาทนี่แหละ สามพันห้า สามพันห้า สองล้านก็หกพัน เจ็ดพัน เจ็ดพันปลายนี่แหละเนาะ มันก็สิลมๆ เราก็บ่ได้ใช้ไมค์เนาะทุกคน นี่นะ นี่หลักมันสุดแค่นี้แล้วมั้ง นี่ อันนี้เนาะทุกคน นี่ เพิ่นดุดให้เป็นไร่เดียวเลย นานี่นี่ก็อยู่ที่ประมาณจักไร่ดอก สาม สามไร่ สามไร่เพิ่นก็ดุดเป็นไร่เดียวไปโลด นี่น่ะ นี่ก็เป็นรถก็จะมาดุดนี่ ไร่ใหญ่อีหลีเนาะ ก็ตกอยู่ที่ประมาณสองล้านสี่เนาะทุกคน เป็นเงินบาทก็อยู่ที่ประมาณเจ็ดพันแปดพันบ่ฮอดหมื่นนี่แหละ ไร่นี้ก็ใหญ่คือกัน ไร่นี้นั่นตะกี้บ่ได้ดุดดอก จ้างเขาเจ้าสาวเอา เพราะว่าตะกี้มันยังบ่มีรถดุดเนาะ แต่เดี๋ยวนี้ทันสมัยแล้วมีรถดุด น่ะ โอ้โห พอมาเบิ่งอยู่ใกล้แล้วใหญ่อีหลีนะ ใหญ่แท้ใหญ่ว่า ตะกี้สะแพก็เบิ่งแต่อยู่พุ่นบ่ได้มาเบิ่งอยู่พี้ซ้ำ เนี่ย ก็มีไร่นาอยู่สองไร่นี่เนาะ ไร่ตัวนี้ ไร่ตัวนี้เนาะทุกคน ไร่ตัวนี้ก็ใหญ่ แล้วก็มาต่อจากไร่นี้เนาะ ใหญ่เติบอีหลีนะ สะเพก็บ่ได้เบิ่งว่าสิใหญ่ปานนี้ บัดมาเบิ่งแล้ว โอ้ ใหญ่อีหลี เนี่ย เขาเจ้าก็ดุดเบิดมื้อเบิดเว็นเลยมื้อนี้ น่าสิแล้วบ่จักมื้อนี้เขาเจ้าดุด เราให้เป็นไร่เดียวเนาะ เพราะว่ามีลูกอยู่สามคน เราก็เฮ็ดไว้ให้ลูกหั้นแหละ ลูกสามคน สามคนก็ผู้ละไร่ผู้ละไร่ เพราะว่านี่มันเป็นนามูลเนาะ นามูลแล้วบัดนี้เพิ่นแบ่งปันกันเรียบร้อยแล้ว เพิ่นก็เลย เฒ่าพ่อเลาก็เลยดุดเอาเนาะ ให้เป็นไร่เดียว อันนี้ก็เราก็สิหยอดเอา เพราะว่าคันมันเป็นหลายไร่เราดำบ่ไหวเนาะ ดำนี่มันต้องจ้างหลายคนดำ ก็เลยไร่ใหญ่ไคแหน่ เราก็หยอดเอาแล้วก็แล้วโลด เขาเจ้าก็ดุดแบบซี้แหละ รถดุดเขาเจ้าแรงเติบเนาะ คันเป็นหนองคือสิดี แบบว่าเราเฮ็ดเป็นหนองไว้เลี้ยงปลาจั่งซี้เนาะ เออ ดุดแล้วเป็นดินทรายเนาะข้างล่าง ถ้าปีนี้ก็ได้ไร่หนึ่งเนาะ ปีหน้าเราก็สิดุดอีกไร่หนึ่ง คันหาเงินคำได้ก็ดุดเอาอีกไร่หนึ่ง เพราะว่าให้มันแล้วเลยซี้นะ ความกว้างนี่กว้างแท้เนาะ กว้างกว้างเลยความกว้างนี่ กว้างอีหลี ของป้าสะเพก็เลาก็ดุดในหั้นจนแล้วเนาะ ก็เจ้าเดียวกัน ตรงนั้นป้าเลาดุดประมาณสามล้าน สามล้านห้าเนาะ นี่ของถ้าพ่อนี่สองล้านห้า เพราะว่ามันบ่มีต้นไม้นะ ดินก็กว้างเติบเนาะทุกคน ความกว้างของดิน กว้างเติบ คันหยอดก็สิงามอยู่ เพราะว่านาดุด นี่ก็สิเป็นคันนานี่เนาะ คันนานี่ รถก็ยังเหยียบบ่ได้ดอก คนก็ยังเหยียบบ่ได้ เพราะว่ามันคะนำมันหล่ม เขาพอแล้วก็มีนาอยู่สองไร่ นี่แหละไร่นี้เนาะ อันนี้ไร่ที่สองนาไร่ใหญ่ นี่เป็นนาไร่ที่สอง ไร่นี้ก็ปีที่แล้วนี่ก็หยอดเนาะ คันเราดำก็ได้ข้าวอยู่ประมาณสี่สิบสอบเนาะทุกคน สี่สิบสอบ คันตัวนี้ก็ได้ สี่สิบสอบ ก็ตกอยู่แปดสิบสอบ คันเฮ็ดสองถุงเนาะ สองไร่นี่ก็แปดสิบเลย ความกว้างก็กว้างอีหลีเนาะ ดุดนี่บ่ได้มีต้นไม้เนาะ เราดุดแบบว่าธรรมดาเลย ต้นไม้บ่มี เราก็เลยสบาย ถ้ามันมีต้นไม้มันก็สิแพงเนาะ อันนี้ไคแน่แต่ว่าบ่มีต้นไม้ ความกว้าง ฝนบ่ตกอยู่บ้าน อันนี้เราอาศัยว่าดุดแล้วก็พอได้กินปลาเนาะ พอได้กินปลานี่ช่วงแบบว่าฝนตกฝนหยังพอได้ขังปลาไว้ คือนาไร่นี้ก็เราก็ได้กินปลาอยู่เนาะ เขาเจ้าก็ดุดเลิกเติบแล้ว ยัง ยังได้เลิกอีกอยู่ โอ้ ความกว้าง คันดำก็ได้อยู่ สิบ ซาว สามสิบพู้นแหละ สามสิบสี่สิบสอบพู้นแหละเนาะ คันเราดำ หยอดก็ได้อยู่ดอก สาวแพรอยากมีรถดุดนี่เด้ หาดุดนา <laughs> อันนี้น่ะบ่แม่นพูดของสาวแพรเนาะ อันนี้ก็เป็นพูดของลุงป้าเพิ่นเบิดนี่ แถวนี้ บ่แม่นพูดของเราเนาะ ของสาวแพรเบิดแต่ส่ำนี้เนาะทุกคน นาบ่หลายดอก มีแต่พูดนามูล อันนี้นะ ปั้นกันที่เรียบร้อย คนของเขาเจ้าเบิดเนาะ แถบนี้ ของเขาเจ้าจนเบิด ของสาวแพรก็เหลือบ่กี่ไร่ดอก เหลือนาอยู่ หนึ่ง สอง สาม สี่ ห้า เหลือนาอยู่ห้าหกไร่เนาะ รวมทั้งไร่ใหญ่ ไร่ใหญ่สองไร่ ปีหน้าเพิ่นก็สิดุดเอาอีกสักไร่หนึ่งให้มันได้สามไร่ ไร่ใหญ่บัดเดียวเลยเนาะ ลูกสามคน <laughs> เพิ่นแบบว่าคันใหญ่มาจั่งสิบ่ได้ร้ายกันเรื่องผิดกันเรื่องไร่เรื่องนาเนาะ เพิ่นก็เลยดุดให้เรียบร้อยซะ นะทุกคน ที่เรียบร้อยแล้ว เดี๋ยวสิพาทุกคนไปเบิ่ง นี่นะ ช่วงฝนบ่ตก นี่เนาะ นี่ก็บ่แม่นพูดของสาวแพน เดี๋ยวสิพาไปเบิ่งเฒ่าพ่อ เพิ่นจูดขี้เหงื่อ ความดุความมันของเพิ่น จูดขี้เหงื่อ เฮ็ดไปนำไร่นำนานี่แหละเนาะเพราะว่าจักสิเฮ็ดหยังแต่ละมื้อ คันว่าได้ไปหาซื้อเหล็กก็พอได้อยู่ เฒ่าพ่อเพิ่นจูดขี้เหงื่ออันนี้ก็เป็นพูดของสาวแพเนาะ ของสาวแพหนึ่งสอง เหลือส่ำนี้แหละเนาะนาบ่หลาย นายังเหลือบ่หลาย จูดขี้เหงื่อ จูดนำไร่นำนา เหลือบ่หลาย เพิ่นจูดขี้เหงื่อนะทุกคน บ่มีเวียกเฮ็ด จูดขี้เหงื่อ กวาดไปนำบ้านนำเมืองกกหมากพริกก็ตายแดดจนเบิดเนาะฝนบ่ตก คันฝนตกมาใส่มันก็สิบ่ตายดอก อันนี้ก็เป็นหนองเราเนาะ หนองยังบ่มีน้ำ หนองนี่คันมีเงินก็อยากดุดเนาะมันมันบ่ใหญ่เดะมันเลิกนิดเดียว นี่เป็นเถียงเรา นาก็เหลืออยู่ส่ำนี้แหละเนาะทุกคน แพสิพาทุกคนไปเบิ่งเป็ดของอันแบะของป้าแล้วเนาะแบะน้อยแล้วก็แบะใหญ่เลาซื้อมาสาวแพสิพาทุกคนไปเบิ่งเนาะไป ไปเบิ่งแบะนำกัน นี่เนาะทุกคนเดี๋ยวสาวแพสิให้ทุกคนเบิ่งแบะเนาะแบะของป้าเลา แบะกับแพะมันบ่ได้คือกันเนาะแพะแพะมันจะขนหลายกว่าแบะแบะมันก็คือแบะหั้นแหละ แบะก็ส่วนแพะแบะแบะส่วนแพะเนาะทุกคน เนี่ยมันเอาหาก็ออกลูกเนาะ เนี่ยอันนี้งัวแล้วเนาะเป็นแต่งัวเถิกเบิด อันนี้ก็เป็นคันนาเฒ่าพ่อเพิ่นถาง นี่แบะเนาะ นั่นก็แบะอีกตัวหนึ่งนั่นน่ะ แบะสองตัวน่ะมันนอนกัดกันนี่เนาะทุกคนลูกมัน เนี่ยลูกแบะเด้นะ นี่คือลูกแบะ แบะกับแพะมันบ่คือกันเนาะทุกคนอะแบะ แบะ นี่แบะ นี่เนาะอันนี้ลูกแบะ น่ะหยอกกัน นี่นะทุกคนแบะ นี่นี่นี่นะ แบะมันจะเป็นหน้าตาในนี่เนาะลูกมันออกมาเอานัก ตัวนี้น้อยแน่ๆ ไปนำแม่แม่ แบะปะเงินน่ะ ตัวนี้เนาะเพิ่นปั้นคะนา ตัวนั้นก็เป็นสวนมะเขือหั้นเนาะ นี่นะแบะก็กินหญ้าตามปกตินี่แหละทุกคนเอ้ย เนี่ยนี่ลูกเพิ่น ยังมานอีกยังบ่ยังบ่ได้ยังบ่ได้ได้เนาะนี่นะ ยังมานอีกอยู่ นี่นะนี่ลูกมัน หูมันจะตุบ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 นี่ เนี่ย อันนี้คือเบเมเจ้าว่ามันมานปะเงิน สีดำนี่มันมานบ่ ตัวนั้นก็มาน เออ เบ้นี่ออกลูกมาได้สองโตนี่นะ ออกลูกมาคันคันได้หลายสุดนะ ออกได้สามโตก็มีเนาะโตโตเบ้นี่นะลูกมันเนาะออกมานี่ปุดขายโลดตัวละพันนี่สินะเนี่ย ตัวนี้นี่มานแล้วเนาะทุกคนนี่นะ สะเพก็อยากได้อยู่ได้ลูกมัน ถ้าหาเงินได้เนาะสะเพสิซื้อเอาลูก ประมาณหกเดือนนี่แหละเราก็เลี้ยงไปเรื่อยๆเนาะเพราะว่าแบะก็เลี้ยงง่ายคือกันคงบ่ได้ไปนำมันเนาะเนี่ย แล้วให้แล้วนะสะก่อนได้ไปหาเงินเนาะสิซื้อมาเลี้ยงนี่นะ อันนี้ก็ลูกมันเนาะทุกคนนี่นะ เราก็เลี้ยงแบะแล้วก็เลี้ยงงัว นี่นะ เราได้กำไรนำลูกเนาะเพราะว่าเราซื้อแบะมาโตละสามพันปลายซื้อแบบแบะแบะแม่สินะทุกคนนี่นะมันมานอยู่ เราซื้อมาแล้วก็ มันก็ได้ลูกโตหนึ่งอย่างน้อยก็สามโต สองโตก็มีเนาะต่อแม่ คันได้ลูกออกมานี่ก็คุ้มเลยเนาะแบะเนี่ยเพราะว่า ได้หลายกว่า ปีหนึ่งได้ลูกอยู่สองเทื่อเนาะทุกคนนี่นะ ลูกก็เป็นตาแพงเป็นตาแพงนี่นะ ปีหนึ่งได้ลูกอยู่สองโตมันคุ้มกว่าเลี้ยงงัวนะทุกคน สมมติว่าได้ลูกออกมาใหญ่จักหน่อยนี่เราก็ขายเลยหั้นนะโตละสามพันสองพันสินะใหญ่จักหน่อยส่ำนี้ยังโตละพันแหละทุกคนนี่นะส่ำนี้ก็ยังโตละพัน เพราะว่าลูกนะ นี่นะ งามงามแบะนะ เราเลี้ยงแบะเราคือกันกับเราซื้องัวเถิกมาแหละเนาะเราซื้อมาโตละเจ็ดแปดพันแต่เรามาขายโตละหมื่นสามอ่ะทุกคน ตัวละแปดพันอะตัวละแปดพันแต่เรามาขายตัวละหมื่นสามเราก็ได้กำไรหลายหั้นนะ เราได้กำไรนำเลี้ยงงัวเลี้ยงแบะเมื่อกี้นี้เราขายเราก็ได้กำไรงัวเนาะห้าพันนะทุกคน คือเราเลี้ยงหั้นนะงัวกับแบะละเบิดเลย คันขยันคือแบบว่าเราบ่ได้ไปนำหั้นนะทุกคนแบะกับงัวก็จะเลี้ยงง่ายง่ายกว่าอย่างอื่นแบบบ่ได้กินนำคนหั้นนะปล่อยไปนำ ธรรมชาติซี้นะกินหญ้าธรรมชาติจั่งซี้ นั่นสิไปแก่ฟืนมาลงเตาอีกเนาะพอได้ ฟืนใช้ น่ะ งัวเรา เราก็มาเลี้ยงเราก็ขายไปยามบุญยามศีล นี่น่ะเนาะงัวเรามีอยู่ สี่ตะกี้มันเจ็ดโตเราก็ขายไปสองโตเนาะ นี่น่ะงัวเรา น่ะ